สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์บอลกันแบบจัดเต็มนะสามคู่ชูชื่นในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวัน ฝากและแอดใหม่ของเราด้วยแอดตูนสามสามนั่นเองนะฝากไปด้วยนะแอดตูนสามสามนะจ๊ะ เอาวันนี้ค่ำคืนพฤหัสนะครับเป็นยูโรป้าลีกรอบเพลย์ออฟนัดที่สองแล้วนะเที่ยงคืนตรงสปาร์ตาปรากดวลกับดินาโมซาเกร็บนะครับปรากชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองซาเกร็บชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มใกล้เคียงนัดแรกเนี่ยซาเกร็บเล่นในบ้านถล่มสปาร์ตาปรากมา สามหนึ่ง วันนี้มาเยือนสปาร์ตาปรากนะดูเจ้าถิ่นนะครับวันนี้ลาดิสลาฟเครชีคานคายดีเนนแล้วก็แยนคุชตาส่วนทีมเยือนซาเกร็บครับสเตฟานริสตอฟสกี้โยซิปมิซิชแล้วก็บรูโน่เพตโควิชนะคู่นี้สปาร์ตาปรากบังคับชนะกี่ประตูก็ได้พวกเขาจะพาแฟนๆเฮทันทีแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งจะนำดูแล้วซาเกร็บวันนี้มาเล่นระมัดระวังเผลอๆเกมโต้กลับจะพาเจ้าถิ่นหงายท้องซ้ำด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้มองไปที่ทีมเยือนนะครับดินาโมซาเกร็บ ไปต่อกันที่ตีหนึ่งสี่สิบห้าที่อาเบอร์ดีนดวลกับฮักเคนนะอาเบอร์ดีนชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งฮักเคนชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มต่างกันชัดเจนแต่ว่านัดแรกฮักเคนเสมอมาในบ้าน สองสอง วันนี้มาเยือนที่สกอตแลนด์นะตัวเล่นนะครับอาเบอร์ดีนวันนี้นิกกี้เดฟลินเลตันคลาร์กสันและกองหน้าอย่างโบยันมีออฟกี้ส่วนฮักเคนครับอีเวนฮอฟแลนด์ซามูเอลกุสตาฟสันและตัวรุกเป็นอิบราฮิมซาดิกคู่นี้ฮักเคนบุกมาแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งจะทำดูแล้วฮักเคนยังดูดีกว่าเล็กๆแม้จะเป็นทีมเยือนก็ตามนะวันนี้บุกมาเบียดเบียดออกไปหนึ่งประตูน่าจะพอไปไหวมองทีมเยือนครับฮักเคน ปิดท้ายที่ตีสองตรงครับชลินกี้โมสตาดวลกับ แอล เอ เอส เค ลินส์นะโมสตาชนะสามแพ้สองนะส่วนลินส์ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มใกล้เคียงนัดแรกลินส์เล่นในบ้านชนะมาก่อน สองหนึ่ง วันนี้มาเยือนนะดูตัวเล่นครับชลินกี้โมสตาวันนี้ครับมาเตเซนิชมาโตสตานิชและกองหน้าอย่างเนมันยาบิลบิยาส่วนลินส์ครับอันเดรสอันดราเดเรเน่เรนเนอร์และโมเสสอูซอคู่นี้เสมอไหนเสมอกันเจ๊ดำมองว่าทีมเยือนอย่างลินส์เก็บชัยชนะมาได้ก่อนนัดแรก สองหนึ่ง วันนี้มาเยือนเล่นรับแล้วรอโต้เนี่ยโอกาสที่จะย้ำแค้นชลินกี้มีสูงเลยเสมอก็ลุ้นเชียร์ฟรีเพราะนั้นวันนี้มองทีมเยือนครับทางด้านของ แอล เอ เอส เค Linz สรุปสามทีมเจ๊ดำความเป้าค่ำคืนพฤหัสนะครับกับยูฟ่ายูโรป้าลีกเพลย์ออฟนัดที่สองนะดินาโมซาเกร็บฮักเคนและ แอล เอ เอส เค Linz ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรานะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ